Okay. Yeah.
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมมีกำลังใจที่จะหาข้อมูลนะครับก็มาทำคลิปให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับผมขอบคุณมากครับที่กดติดตามแล้วก็ ไม่ข้ามโฆษณาให้นะครับ สิ่งนี้มาขยี้ต่อนะครับ อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่สืบเนื่องกันมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่อาณาจักรฟูนัน เรียกว่าเกรียงไกลมากเกรียงไกลมาก แล้วก็ เป็นการรวบรวมประเทศต่างๆเป็นครั้งแรกนะครับ ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ก็คืออาณาจักรฟูนัน ยิ่งใหญ่มากนะครับและก็ผ่านมาถึงอาณาจักรเจนละ แต่อาณาจักรเจนละอยู่ไม่นานนักก็แตกกันนะครับก็คือเป็นเจนละบกเจนละน้ำอย่างที่ทราบนะครับและพื้นที่ที่ปกครองก็เหมือนเดิม นะครับ และช่วงนี้เองก็มีการพูดถึงขอมอย่างที่ทราบครับ อาณาจักรขอมเนี่ย เป็นการพูดที่ไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นอาณาจักรในการปกครอง พอความหมายของขอมนะครับ ขอมจะหมายถึง ขอมคือคนกลุ่มหนึ่งที่อยู่บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยานับถือฮินดูและพุทธมหายาน ทางตอนใต้ของแคว้นสุโขทัย อาจจะหมายถึงละโวและอื่นๆด้วย ดังนั้นขอมเองพอไปดูอาณาจักรต่างๆเนี่ย เหมือนกับว่าขอมเป็นชื่อหนึ่งของอารยธรรม ขอมเป็นชื่อหนึ่งของอารยธรรม เพราะว่าถ้าพูดถึงขอมเนี่ยการก่อสร้างแบบขอมอะไรแบบนี้นะฮะ เอานะครับมาต่อนะฮะความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรฟูนันเป็นต้นมานะครับทุกคนนะฮะที่อยู่ในการปกครองของอาณาจักร ทั้ง3เนี่ยจนมาถึงอาณาจักรพระนครเนี่ย ก็คือยังกินพื้นที่ใหญ่เหมือนเดิม หมายความว่าใครที่อยู่ในพื้นที่เหล่านี้ นะครับก็สามารถเป็นกษัตริย์ได้ ก็สามารถเป็นกษัตริย์ได้ ก็ต้องมีความเก่งในคำว่าอาณาจักรพระนครก็คือกินพื้นที่ทั้งหมด เหมือนเดิม นะฮะหมายความว่าในแต่ละ หัวเมืองต่างๆก็ต้องมีคนเก่งคนกล้า นะฮะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าเขมรเฉพาะจุดนั้นนะครับ นะครับ และพื้นที่ที่อยู่ทางเวียดนามใต้และพื้นที่ที่มาอยู่ในประเทศไทยเยอะ ในประเทศไทยเยอะนะครับ กินทั้งภาคอีสานเลย นะครับ แล้วก็ลงไปใต้ นะฮะแสดงว่าพื้นที่นะฮะอยู่ที่ภาคอีสานแล้วก็ลงมาใต้และราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย นะครับ จะมีมากกว่าที่กัมพูชาอยู่ด้วยซ้ำ นึกถึงความจริง เราลองนึกถึงพื้นที่ทั้งหมด ของอาณาจักรพระนครครับ คนที่จะสามารถขึ้นเป็นผู้นำขึ้นเป็นกษัตริย์ได้ ก็แสดงว่าอาจจะมีมาหลายส่วน สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่6ครับ ท่านไปเป็นกษัตริย์ ของอาณาจักรพระนคร แต่ต้นกำเนิดของพระองค์ เป็นขุนนาง ชาวเมืองพิมาย แห่งที่ราบสูงโคราช ซึ่งปัจจุบันก็คืออำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาครับ ก็หมายความว่าผู้คนนะฮะในเมืองเหล่านี้ที่เป็นประเทศไทยทุกวันนี้เนี่ย ก็เป็นเมืองแห่งนักรบ เมืองแห่งนักสู้ เมืองแห่งผู้เก่งกล้าสามารถ ท่านถูกตั้งให้เป็นขุนนางในเมืองพิมาย แต่เมื่อพระเจ้าหันษาวรมันที่3ได้สวรรคต เรียกว่าแสดงว่าขุนนางแต่ละที่เนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าคู่แข่งทางการเมือง เพราะว่าเมื่อพระเจ้าหันษาวรมันที่3ได้สวรรคต ก็เกิดการแข่งแย่ง อำนาจกันในสำนัก ท่านเป็นขุนนางที่เมืองพิมาย ท่านได้ลงไปเพื่อปราบปรามคู่แข่งทางการเมือง ซึ่งใช้เวลาหลายปี แสดงว่าท่านต้องเก่งต้องเก่งจริง มันก็เป็นทุกที่แหละนะครับ เมื่อกษัตริย์แต่ละสมัยได้สิ้นพระชนม์ลง ก็ไม่มีการเขียนว่าใครจะขึ้นมาเป็นคนถัดไป ก็ต้องใช้กำลังใช้อำนาจ และ ขุนนางจากเมืองพิมาย ได้ลงไปปราบปรามนะครับคู่แข่งทั้งหมด ได้ราบคาบนะครับใช้เวลาหลายปี จากนั้นพระองค์ก็ปราบดาภิเษกตัวเองขึ้นมานะครับ เป็น พระมหากษัตริย์ พระนามว่าพระเจ้าชัยวรมันที่6อาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะ แล้วพื้นที่หนึ่ง อยู่ตรงนู้นน่ะ อยู่ทางแม่น้ำแม่โขงตอนใต้น่ะ เขาไม่มีคนเก่งเลยเหรอที่อยากเป็นกษัตริย์ อันนี้คือทำให้เราเห็นว่าในเมืองขนาดใหญ่ของอาณาจักรพระนครเนี่ย นะครับ มีหัวเมืองต่างๆ มีขุนนางแต่ละหัวเมืองต่างๆ กลายเป็นว่าคนโคราชนะครับ ได้ไปเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็ไป บริหารนะครับ เมืองขนาดใหญ่ กินพื้นที่ขนาดใหญ่ ซึ่งพระองค์ครองราชย์ตั้งแต่คศ 1080 ถึงคศ 1107 และลูกหลานของท่านนั่นแหละครับ เป็นคนสร้างนครวัดนครธม กษัตริย์ที่มาจากที่ราบสูงโคราชไปปกครองอาณาจักรพระนครที่ยิ่งใหญ่ และลูกหลานของท่าน เป็นคนสร้างนครวัด ก็แสดงว่าปราสาทต่างๆนะครับที่ขึ้นอยู่บริเวณนะครับภาคอีสานทั้งหมด ไปจนถึงปราสาทตรงเชิงเขาพระวิหารเนี่ย ก็คงมีลักษณะเหมือนกันก็คือสร้างถวาย พระวิษณุ เพราะว่ากษัตริย์สมัยก่อนอย่างที่ทราบครับ ก่อนที่จะมีศาสนาพุทธมาเนี่ย ก็จะมีศาสนาเดิมอยู่ก็คือฮินดูหรือพราหมณ์นะครับเรียกว่าครอบครองทั้งหมด ซึ่งศาสนาพุทธเพิ่งมาในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7เพิ่งมีศาสนาพุทธมหายานเพิ่งมา ก่อนนี้ไม่มี ก็จะมีแต่ฮินดูหรือพราหมณ์ฮินดู นะครับดังนั้นโดยมากนะครับ ชื่อของพระมหากษัตริย์โดยมากนะ ก็จะมีคำเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นพรหมเป็นพราหมณ์เป็นวิษณุเป็นหลักนะครับ นี่คือการยืนยันว่าเฮ้ยในที่สุดแล้วเนี่ยลูกหลานของคนที่อยู่ในโคราช ทางภาคอีสานเนี่ย เป็นผู้สร้าง ปราสาทนครวัด ปราสาทบายนและ รอบๆที่สร้างนั้นน่ะเป็นกำแพงก็มาเรียกว่านครธมอีกทีหนึ่ง นะครับ โอ้โหครับ ดังนั้นฝรั่งเศสเขียนถูกแล้ว <laughs> นะ จริงๆแล้วเป็นเลือดเนื้อเชื้อไข นะครับมาจากพื้นที่ประเทศไทยต่างหาก ดังนั้นถ้าเขมรจะยืนยันว่าพื้นที่ส่วนหนึ่งของอาณาจักรเหล่านั้นเนี่ยในพื้นที่เขมรปัจจุบันแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับ นับว่าเป็นแค่หัวเมือง เหมือนกับพิมายก็เป็นแค่หัวเมือง ถูกต้องไหมแต่กลายเป็นว่ากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่พระเจ้าชัยวรมันที่6มาจากพิมาย ที่เป็นอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาในปัจจุบันถ้าจะยึดว่าพื้นที่ใด เจ๋งที่สุด แล้วกลายเป็นกษัตริย์ได้ก็คือพื้นที่ที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบันนั่นนะครับ เป็นคนไปสร้างความยิ่งใหญ่ในพื้นที่ที่ยิ่งใหญ่ดังนั้นพระองค์ก็ไม่ได้คิดว่า ไปสร้างนครวัด อยู่ที่แถวกัมพูชาปัจจุบันน่ะท่านไม่ได้คิดว่าจะเป็นของกัมพูชาในปัจจุบัน แต่กษัตริย์ผู้ปกครองก็คือมาจากพิมาย ในมุมมองว่าบริหารประเทศที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นพระองค์ก็มาเอารูปแบบ ของปราสาทหินพิมายเนี่ยไปเป็นแบบในการสร้างปราสาทนครวัด แล้วก็ปราสาทบายน โอ้โหครับไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับข้อมูลแบบนี้มา เรียกว่าเสียเลยนะครับเขมรเสียเลยนะ และในที่สุดแล้วนะ ในพื้นที่อำเภอพิมายโคราชเองก็ได้กลายเป็นประเทศไทยในที่สุด นะครับได้กลายเป็นประเทศไทยในที่สุด นี่คือเรื่องที่ต้องมาขยายครับเป็นไงฮะท่านรู้สึกอย่างไรครับ ก็พิมพ์ลงมานะครับด้วยคำสุภาพนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ